น้อง
พี่
รีเอก
รีแอค
อ่ะดูอ่ะวันนี้
วันนี้นะคะ
พี่จะมาดูอะไรอ่ะ
จะพาน้องชายมาดู ต้าห์อู๋ พิทยา น้องไม่รู้จัก
อืม
นักร้องไทยเลย T-Pop เลยแต่ว่าวันนี้ต้าห์อู๋ปล่อยเพลงใหม่
ไม่รู้เลย
เลยอยากชวนน้องมาดู
ชื่อเพลงว่าอะไร
ชื่อเพลงว่า White Rabbit มาเรามาดูพร้อมกันเลย
พี่เคยดูมาก่อนปะ
ไม่เคยดู รอดูพร้อมเธอวันนี้เลย เริ่ม
อ่ะหนึ่งสอง
ครับ โอ้
ก็เป็นนักแสดงวายเลยเหรอ ฮะ
เขาเป็นทั้งนักร้องนักแสดง เขาเคยเป็นวงบอยแบนด์มาก่อน
วงอะไร
laz1
คุณเหมือนเคยได้ยิน
ใช่ เพลง
มีกระต่าย
เพลงต้าห์อู๋อะ ดีจึ้งทุกเพลง เดี๋ยวจะพาดูเพลงเก่าๆด้วย
เสียงเขาดี
ใช่ใช่
อะไร
เนี่ยที่เห็นผู้หญิงเปล่า เขา วงอะไรนะ
ไหนใคร
เธอน่าจะรู้จัก
4eve เหรอ หรืออะไร ไหนมองไม่เห็น
เขามาฟีด เป็นวงเคป๊อปเหมือนไอ้วง T-pop เหมือนกัน เดี๋ยวชี้ดู เนี่ยคนเมื่อกี้เนี่ย
คนไหนเนี่ยเหรอ
เออ
เห็นหน้าไม่ชัดอะ
อันนี้น้องวงใด
ผมไม่ใช่สาย T-pop อะใครอะ
เลิศอ่ะ
แต่คุณหน้าแต่จำชื่อไม่ได้อะ
เพลง T-pop นี่แหละเปิดโลกเลย
เพลงแก่ไก่ต่ายเหรอ White Rabbit
เลิศมาก
พออยู่นะสำหรับหนูที่ไม่เคยฟังแบบไม่ได้สายฟังเคป๊อปขนาดนั้นนะ
T-pop หรือเปล่า
เออหนูเป็นสายเคป๊อปไง เพราะเสียงเขาดีมาก
ต้าห์อู๋หล่อ
เนี่ยหนู
จึงทุกเพลงขอดู
เห็นเขามีอันนี้ด้วยเนี่ย
นะ
อะไรอะ T-pop stage
ขอดูด้วย
อ่ะ โอเคไปดูกันนะ มันเป็นอะไรการอะไร M Countdown เหรอ
T-pop Stage M Countdown ก็ M Countdown
อ๋อ
เสียงดี แบบ เสียงสดอ่ะอันเนี้ยเขาร้องสด
T-pop stage ร้องสด
Show me how you do it, baby. ไม่ต้องร้องไห้ baby. I can chase you down to the hole. บอกให้เธอ show me how you like it เธอแค่ทำท่าทางเหมือนกับรักก็จะมองตาแล้ว call me baby Just to make sure that you're
ชุดเท่
ขนกระต่ายอะ เพลงเขาชอบเป็นไวรัลใน TikTok อะ
อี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 
Show me how you do it, baby. ไม่ต้องร้องไห้ baby.
I can chase you down to the hole. บอกให้เธอ show me how you like it เธอก็ทำท่าทางเหมือนกับรักเธอจะมองตา call me baby Just to make sure that you're ready Baby you free, yeah. Just like a body kid, yeah.
ถ้าเต้นดูเต้นง่าย
อืม เอาไหมล่ะ
ไม่ท่าเต้นมันดูแบบ ใช้แขนเยอะ
เธอจะลองไหมล่ะ เธอจะลองเต้นไหมล่ะ
ไม่ ใส่
เธอเคยฟังเพลงนี้ไหมล่ะละลายอ่ะ
เพลง
เคยได้ยินไหมใน TikTok อ่ะนั่นแหละ
อ่า เออ ของเขาเหรอ
ใช่เพลงเขาเป็นไวรัลทุกเพลง อุ๊ย หล่ออ่ะ พร้อมจะเข้าวงการ T-pop หรือยังคะ
หนูต้องฟังของหนูต้องฟังไปเรื่อยๆสายเพราะสายหนูมันเป็นสายเคป๊อปเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าหนูจะต้องพาพี่ไปฟังมั่ง
เออ โอเค
สายเคป๊อป
งั้นวันนี้เราก็ ขอลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอดูนะ ครั้งหน้าจะพาพี่ไป react อะไรคอยติดตาม
บ๊ายบาย